สวัสดีจ้าหลานๆ ในการทะเลาะเบาะแว้งของคนเรานะ มันก็มีหลายรูปแบบใช่ไหม บางครั้งก็มีคนถูกคนผิดชัดเจน แต่บางครั้งมันก็เป็นการต่อสู้ของคนสองคนที่นิสัยพอๆกัน ไม่มีใครยอมใคร ต่างฝ่ายต่างก็ร้ายกาจพอๆกัน การปะทะกันของคนประเภทนี้แหละ ที่คนโบราณเขามีสำนวนเปรียบเปรยที่เค็มเค็มและแสบสันที่สุดเลยว่า เกลือจิ้มเกลือ หลานลองนึกภาพตามนะ เกลือเม็ดเม็ดเนี่ยมันมีรสชาติเค็มจัด และมีความคมอยู่ในตัวใช่ไหม แล้วถ้าเราเอาเกลือเม็ดหนึ่งไปจิ้มกับเกลืออีกเม็ดหนึ่งล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็มีแต่ความเค็มปะทะความเค็ม ความคมปะทะความคม ไม่มีรสชาติอื่นมาเจือปนเลย สำนวนนี้จึงใช้อธิบายถึงการต่อสู้ของคนสองคนที่ไม่ยอมลดราวาศอกให้กัน ต่างฝ่ายต่างก็มีเล่ห์เหลี่ยม และพร้อมที่จะตอบโต้กันอย่างถึงพริกถึงขิง ผลลัพธ์ของการต่อสู้แบบนี้จึงไม่มีผู้ชนะที่แท้จริง มีแต่ความเสียหายด้วยกันทั้งสองฝ่าย จากวงนินทาในหมู่บ้านวันนั้น มาสู่สมรภูมิที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างโซเชียลมีเดียในวันนี้ ยายว่าการสู้รบแบบเกลือจิ้มเกลือ มันได้ทวีความรุนแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะหลาน เราเรียกมันว่า สงครามแฉ สงครามแฉก็คือการที่คนสองคนหรือสองฝ่ายที่มีเรื่องบาดหมางกัน ออกมาเปิดโปงเรื่องราวไม่ดีของอีกฝ่าย ผ่านทางโซเชียลมีเดีย เพื่อให้สาธารณชนรับรู้และร่วมตัดสิน ฝ่ายแรกอาจจะออกมาแฉว่าอีกฝ่ายเคยทำเรื่องไม่ดีอะไรไว้ ฝ่ายที่สองพอโดนแฉกลับก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกัน ก็เลยงัดเอาความลับของฝ่ายแรกออกมาแฉกลับบ้าง กลายเป็นการสาดโคลนใส่กันไปมา โดยไม่สนใจว่าใครจะเสียหายบ้าง ขอเพียงแค่ให้ฝ่ายตรงข้ามย่อยยับไปพร้อมกับเราก็พอ นี่แหละคือภาวะเกลือจิ้มเกลือในยุคใหม่ ที่อาวุธที่ใช้ไม่ใช่คำพูดด่าทอธรรมดา แต่เป็นข้อมูลส่วนตัว เป็นภาพหลุด หรือเป็นแชทที่เคยคุยกัน ซึ่งมันสร้างความเสียหายได้รุนแรงกว่าเดิมหลายเท่านัก ในสงครามแบบนี้นะหลาน ถึงแม้จะมีฝ่ายหนึ่งที่ดูเหมือนจะชนะในสายตาคนนอก แต่ลึกๆแล้ว ทั้งสองฝ่ายต่างก็บอบช้ำด้วยกันทั้งนั้น จงอย่าเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสงครามที่ไม่มีวันชนะเลยนะหลาน ให้ปัญญานำทางชีวิตนะหลาน การเลือกที่จะเงียบและเดินออกมาจากความขัดแย้งที่ไร้สาระ บางครั้งมันอาจจะเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วก็ได้ ถ้าชอบข้อคิดเตือนใจแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องโบราณว่าไว้นะจ๊ะ